มือใหม่ต้องรู้ทำกำไรอัตโนมัติง่ายๆด้วยการ pending order แบบ Sell Stop ทำยังไงมาติดตามใน อี พี นี้กันค่ะ ซึ่ง Sell Stop เนี่ยก็คือเราต้องการจะทำกำไรเพื่อที่จะเฮ้ยมองว่ามันลงก็เลยจะทำการตั้งล่วงหน้า แต่ว่าณขณะนั้นนะคะราคามันยังไม่ใช่ก็เลยมองว่างั้นขอตั้งล่วงหน้าละกัน คราวนี้ค่ะ การที่เราอ่ะตั้งออเดอร์ล่วงหน้าเพื่อทำกำไรขาลงหรือ sell อะค่ะ ในขณะนั้นสมมติเนาะกราฟมันทำการลงค่ะลงลงลงปึ๊บ และราคาปัจจุบันในตอนนั้น นี่คือราคาปัจจุบันในตอนนั้นนะคะ อยู่ที่ สองหก หกศูนย์สมมตินะ แล้วราคามันก็ลงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็เลยมองว่าเอ๊ะ ถ้าสมมติว่ามันถึงจุดที่มันทะลุแนวรับที่ฉันมองไว้เนี่ยนะสมมติว่าเป็นเส้นเส้นนี้ละกัน ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยราคามันยังไม่ลงมาถึงจุดนี้นะคะ สมมติว่าเออเนี่ยถ้าสมมติว่าราคามันอยู่ที่สองหก ห้าศูนย์ สมมติว่ามันลงมาตรงนี้เนี่ยนี่คือราคาที่ต้องการ นะคะ ราคาที่ต้องการ งั้นฉันตั้งไว้ละกัน ตั้งราคานี้ก็เลยกด sell stop ทิ้งไว้ค่ะ อ่าแล้วคราวนี้เนี่ยณตอนนั้นเลยกราฟมันก็เกิดการขึ้นลงขึ้นลงปุ๊บปึ้งทันทีที่มันมา match ราคาตรงนี้นะ นี่ ก็จะทำการอะไรคะ เปิดออเดอร์ค่ะ sell ทันทีเมื่อราคามันมาแตะตรงนี้อยู่ที่สองหกห้าศูนย์ที่ตั้งเอาไว้ และมองทะลุนะมองว่ามันจะทะลุราคามันจะทะลุเส้นเส้นนี้สองหกห้าศูนย์แล้วมันก็จะลงต่อ ก็เลยต้องการที่จะทำกำไรแบบขาลงก็เลยกด sell stop เห็นหรือยังคะ นี่คือประโยชน์ของมันในการที่เราจะตั้งราคาล่วงหน้า คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าการที่เราทำการ sell stop เนี่ยราคาปัจจุบันนะคะ นี่คือราคาปัจจุบันถูกไหมราคาปัจจุบันค่ะ มัน สูงกว่า สูงกว่าค่ะ สูงกว่าราคาที่ต้องการ และเรานะคะทำการ sell stop เนี่ยข้อดี ข้อดีคือ ไม่มีเวลา ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา หรือว่าขี้เกียจเฝ้าจอ ก็ทำการ ออกออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะคะ และที่สำคัญเลยเราก็จะได้ราคาที่เหมาะสม แล้วมือใหม่นะคะ จะช่วยมากๆเลย ช่วยให้การเทรดอะค่ะ ง่ายขึ้น มันทำให้เราสามารถทำกำไรได้โดยที่เราไม่ต้องเฝ้าจอ คราวนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า sell stop ทำอย่างไร สมมุติเนาะว่าเราอะ ต้องการที่จะออกออเดอร์ล่วงหน้า นี่สมมตินะคะ กด เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี สมมติว่าจะเทรดทองนะคะ กดเทรดค่ะ เสร็จแล้ว instant execution คือราคา real time ในตอนนั้น ซึ่งมันอยู่ที่ สองห้าห้าเก้า ค่ะในตอนนี้เลยนะ คราวนี้ค่ะ เราไม่เอาราคานี้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังยังไม่ได้ต้องการราคานี้นะ ก็เลยกด sell stop เอาไว้ มองว่ามันจะลง สมมุตินะคะ ก็เลยมองว่าถ้าสมมติว่ามันลงต่ำกว่าราคาตอนนี้เลย สองห้าหกศูนย์ ใช่ไหมงั้น เอาไว้ที่ สองห้าห้าเก้า หรือเท่าไหร่ สองห้าห้าห้า ละกันอ่าสมมุตินะ กด place เห็นไหมคะ Sell stop ออกมาละ แล้วถ้าสมมติว่าเราอะมองนะ เรามอง time frame ที่ใหญ่ขึ้นเป็น time frame day ละกัน นี่เห็นไหมมองว่าอุ๊ย มันแดงเถือกเลยอะดูสิเฮ้ยถ้าสมมติว่ามันร่วงลงมาตรงนี้ละกัน นี่เห็นไหม มีนัยยะสำคัญเลยนะ ถ้ามันร่วงมาถึงตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ มีจุดสัมผัสหลายจุดเลย เห็นไหมก็เลยมองว่า อืม ถ้ามันลงมาที่สองห้าสองห้าจุดสามสาม มันต้องลงต่อ ก็เลยต้องการทำกำไรขาลงค่ะ ก็เลยกดไว้ล่วงหน้านะคะ กดไปที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กดเทรดค่ะ จากนั้นนะคะ กด Sell Stop ออกหลอตน้อยนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับมือใหม่นะ อ่า แล้วก็มองว่ามันจะลงไปที่จุดที่เราต้องการนะ เมื่อกี้เราเราไว้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ ขอดูเส้นแป๊บหนึ่ง ที่เราวางไว้ สองห้าสองห้าจุดสามสาม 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 โอเค กด place order แบบนี้ค่ะ เห็นหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือเป็นการออกออเดอร์ล่วงหน้าแบบ Sell Stop แล้วตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยเรา pending order เอาไว้ สี่ อันแน่มีทั้ง buy stop แล้วก็ sell stop อืม รู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากไม่อยากค้างออเดอร์ทิ้งไว้หลายอัน เราจะทำกำไรขาลงแล้วมองว่ามันไม่ขึ้นแล้วแหละ งั้นฉันจะปิดออเดอร์ที่ตั้งล่วงหน้ายังไงดี สมมุตินะคะ เราก็กดแช่ทีนึงค่ะ แล้วก็กด modify นี่ แล้วก็กด delete อีกครั้งนะคะ เห็นไหมไปที่ตรง buy stop สองห้าเก้าศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ กดแช่นะคะ กด modify ค่ะ แล้วก็กด delete เห็นไหมคะ buy stop ที่เราตั้งออเดอร์ล่วงหน้าเอาไว้ก็ไม่มีแล้วค่ะ ก็จะมีแต่ sell stop ที่วางเอาไว้ แล้วถ้าสมมุติว่าเรานะคะ อยากจะลองทำกลับไปทวนย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ลองทำดูค่ะ ว่าทำอย่างไร หรือว่าจะไปดูแบบคลิปเต็มๆ การใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ นะคะ ซึ่ง Happy เนี่ยทำไว้ทั้งแบบ iPhone Android แล้วก็ iPad ลองไปดูย้อนหลังได้ หรือว่าจะไป playlist ความรู้พื้นฐานสำหรับมือใหม่นะคะ จะเป็นความรู้ที่มีหลาย ๆ อย่างเลยสำหรับมือใหม่ที่จำเป็นที่จะต้องรู้ และก็เข้าใจก่อนที่เราจะลงทุนนะคะสำคัญมากเลย และถ้าเกิดว่าใครได้ความรู้แล้วก็ชอบอะไรบ้างพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดสาระดี ๆ จากช่อง Happy Trader ค่ะ